ตอนนี้เราอยู่ที่เซ็นทรัลสเตชันใช่ไหม
ใช่
เราจะไปกินร้านอะไรโคโล
Cafe De Coral คือทางออกตรงเคจะอยู่ตรงตึกนี้
ตึก SSC ใช่ไหม
ตึก SSBC
ชาติเมื่อเทียบกับออเรนจีน่า
ออริจิน่าคืออันไหน
ไม่เคยเห็นออเรนจีน่าหรอ
ไม่เคยกิน
สรุป
อร่อยดี มันก็ซ่าๆดิส้มๆหวานน้อยกว่า
เต็ม5นี่คือความหวานนี่เท่าไหร่
3
เออโอเคแนะนำไหม
ก็แนะนำแหละก็คือดับกระหายร้อนได้เลย12 เหรียญ
โอเค
เที่ยงนี้นะครับจะพาไปทานร้านร้านหนึ่งที่ผมอยากกินตั้งแต่วันแรกแล้ว ก็คือร้าน Cafe De Coral ร้านนี้นี่เองนะครับ เป็นร้านฟาสต์ฟู้ดที่มีสาขามากกว่า 160 สาขามากที่สุดในฮ่องกงเลยครับ และเปิดมายาวนานกว่า 50 ปี จึงไม่แปลกใจเลยฮะว่าทำไมคนเยอะจัง อย่างนี้ต้องขอลองเข้าไปชิมซะหน่อยแล้ว ทางเข้าหน้าร้านนะครับจะมีป้ายรายการอาหารติดอยู่ที่ผนัง และข้างๆจะเป็นเคาน์เตอร์รับออเดอร์นะฮะ เราจะต้องสั่งอาหารก่อน และชำระเงินก่อนเข้าร้านนะครับ จากนั้นก็แค่เอาใบเสร็จไปรออาหารตามคิวอ๋อรายการอาหารของที่นี่นะครับจะเปลี่ยนไปตามช่วงเวลา เริ่มตั้งแต่เปิดร้าน 8 โมงเช้าจะเป็นเซตอาหารเช้า 11 โมงไปแล้วจะเป็นเซตอาหารกลางวัน และช่วงเย็น 6 โมงเย็นนะครับจะเป็นเซตอาหารเย็นนั่นเอง วันนี้นะครับผมได้ไปทานมื้อเที่ยง จึงได้ลองสั่งเมนูยอดฮิตอย่าง Barbecue Pork with Rice ในราคา 47 เหรียญ และสปาเกตตี้โบลองเนส with cheese ราคา 46 เหรียญเท่านั้นครับ มาชิมดูกันว่าจะอร่อยและถูกใจแค่ไหนครับผม
大家樂鹹蛋黃汁叉燒焗飯。
ในฐานะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการกินสปาเกตตี้ตัวเส้นเป็นอย่างไร
เส้นมันกรุบกรุบกรอบกรอบๆอะไม่เหนียว
ฮะ
ไม่เหนียว
ถ้ากรุบกรอบมันต้องไม่เละสิ
กรุบกรุบ กรุบกรุบกรอบกรอบแต่ไม่เหนียว
ไม่เหนียวเละตรงมันดีไม่ดีอ่ะ
แหม ไม่ได้ไม่มันไม่เคยกินแบบนี้มาก่อนไม่รู้จะมันก็น่าจะดีแบบที่ประเทศไทยอะ
เออแล้ว รสชาติอ่ะ
รสชาติไม่เลี่ยน
เออแล้วเนื้อมันเป็นเนื้อที่กินเข้าไปเป็นไง
มันเป็นซอสมั้งไม่รู้เหมือนซอสมะเขือเทศเปล่า
อ่าใช่
เออมันก็ไม่หวาน ของบ้านเราจะติดหวานเลี่ยน
เออเราชอบไหมอ่ะ
อืถามว่าชอบไหมเหรอ แล้วก็ ให้7แล้วกัน
7โอเค
อืม
กินไป อันนี้คือ โอ้
เอาอันเริ่มต้นพอ
ดูจากหน้าตาเป็นไง
น่าอร่อย
นะเพราะว่าหมูสามชั้นนี่เป็นก้อนเลยอะ
แม
ต้องอันดับแรกคือหนังกรอบไหมเนื้อนุ่มไหม เป่าระยะ1 เมตร เป็นไงชิมแล้วเนื้อเป็นไง
เนื้อ เนื้อนุ่มดีนะ
นุ่มแล้วหนังอ่ะ
กรอบดี
ความพรีเมียมคุณภาพเต็ม10เท่าไหร่เนื้อ
8แล้วกัน
8
อืม
แล้วส่วนรสชาติ ที่นี่
ศูนย์ศูนย์
เต็ม10ความเค็มปีอยู่ที่ประมาณ
7
โอ้7เลยเหรอโอ้จะกินได้ไหมเนี่ยคนที่ไม่ชอบเค็มก็ต้องระวังนิดนึง
อืม หมูก็เค็มอยู่แล้ว
ซอสเค็ม
ถ้าเป็นซอสบ้านเราจะหวานใช่เปล่าแต่นี่เค็ม
อ่า อ๋อ
เค็มจัง
แล้ว นมถั่วแดง
หวาน
ความหวาน10ให้เท่าไหร่
ไม่แปลก
8
ก็พอก็อันนี้กินได้
กินได้ใช่ไหม
เออร้านนี้มีหลายสาขาและเป็นร้านที่คนเยอะด้วย
คนเยอะด้วยแล้วก็ราคาก็ไม่ได้สูงมาก
อืม
หลังจากกินข้าวกลางวันแล้วเราก็ต้องเดินออกจากสถานีไปที่วัดเนี่ย
ไปทางโน้น
ประมาณ
650 เมตร
650 เมตรแล้วมันคดเคี้ยวแค่ไหน
อืม ก็มีบ้างเล็กน้อยซิกแซกซิกแซกเล็กน้อย
ยังไงก็ดูจาก
Google Maps
โอเค
ไป
ไป
ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับผม